นี่ครับผม สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวหนึ่งคนหมานอีกเช่นเคยครับพี่น้อง หากับข้าวกินแลงครับพี่น้องสิหมานบ่ ไปเบิ่งกันครับ
โอ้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 
โอ้ยปล่อย มันจะดึงไว้เนาะ
เขาย่านมันเหี่ย
โอ้ย ดึงไว้มันก็เหี่ย โอ้ยพี่น้องเลย เงืดหลาย ย่านแต่มันเหี่ยมันดึงมันเหี่ย พี่น้อง
ปลาหยัง
ปลากุ้มครับปลาแม่น้ำชีครับพี่น้อง แม่น้ำชีนะครับ
หมาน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 ค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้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 สุดยอดค่ะพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องเลย โอ้ย มันมันครับพี่น้อง
ปาด ป้าอย่างนั้น
ปะกุม
ว้า อุ้ยหมานหมานหมานค่ะพี่น้อง
นึกว่าสิบมันซะแล้วพี่น้องเลย โอ้ย บ่าวหนึ่งคนหมานพี่น้อง โอ้ย
เบิ่งแน่
ปลาตัวงามพี่น้องเลย
ปาด
ปลาแม่น้ำชีครับพี่น้องเลยโอ้ย นี่นะพี่น้อง หมูเดียวพี่น้อง ประมาณครับ เต้นโดงโดง หลายครับ นั้นบ่ครับ
โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ค่ะ
ผมก็ครับคนมัน โอ้ยปลาซิวด้วย
ฮะ ป้าหยังโอ้
นี่ ปลาเก้าโอ้โห ปลากุม ปลากุมปลาซอยปลาซอยน้อย
จักโตเดี๋ยวจักโตโอ้ย
โอ้ย งานมัน โอ้ย
โอ้ยปล่อยไปพอเอาไปซะ <laughs>
ได้เสยพี่น้อง
อ่ายกยกยก
มันบ่เนาะ
หมาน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 ของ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  พุ่นนะหมานตัวหนึ่ง ตัวเดียวขอหลอพี่น้อง
อ่า
มูนไปใส่เบิด
ได้ค่าเอวอยู่ครับ
<laughs>
ได้ค่าเอวอยู่นึง
พูนปลาอยู่ปากน้ำพุ่น อืม
มันบ่
หมาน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 อุ้ยหมานหมานหมานค่ะหมานหมานพี่น้องอุ้ย อุ้ย
นี่ครับคนหมันครับน้อง
หมานหมานค่ะพี่น้อง อุ้ยป้าอีหยังเงินตัวใหญ่ๆน่ะ
สวย ปลากุมใหญ่
มึงเนี่ย
นี่นี่แหละตัวใหญ่มั้น
โอ ย
นี่ตัวใหญ่มันพี่น้อง นี่ ปลาใหญ่พร้อมครับ
อ๋อ งามงามค่ะพี่น้องหมานจ้า
นะครับ เอาเอาเลย เอาละครับพี่น้องไม่ต้องนั่งโดนครับ
หมานบ่พี่น้องคือเงียบแท้
เงียบจังวะ
มีห่วยเสียไปใส่นอเบิด
ว่างเปล่าครับ
ไม่ไม่ไม่ อ้าวเบิ่งพี่น้องหมานบ่บาดนี่ เงียบแท้ แหม
หาเงินมือ
ฟ้าวค่ะพี่น้องฟ้าว
ไม่
อ้าวลองเบิ่งพี่น้องหมานบ่ค่ะบาดนี้หมานบ่หมานบ่คือเงียบแท้ มีด เสียไปใส่นอ เอาลองเบิ่งเบิ่งหมานบ่บาทนี่ อืมหมานบ่น้อพี่น้องคือเงียบแท้ โอ้หมานอยู่ค่ะหมานอยู่ พูดนะ แต่มันของของใหม่
อืม ผ่านครับ กลางน้ำเลย
หมานบ่คือเงียบแท้ อ้าว ไปใส่ระเบิด ขึ้นเอาขึ้น ขึ้นบ้าง คือบ่เห็นโตปลาแลน เอา อ้าว โอ้ของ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 พี่น้องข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 อง อุ้ยหมานอยู่พี่น้องหมานหมานหมานค่ะ
อ๋อเดียวเนี่ย
อ้าว เอามันไปทางใดนี่
ทุบทุบมันทั้งไม้หมดเลยหนึ่งสองสาม อืออุ้ยเหี้ยเบิด
อ้าว โอ้ย ก็บอกให้สุกเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
สุกมาทางในเบิดเลยว่าซ่าน
จางเดียวบ่ฮู้มันปีนไปทางไหนเนาะ
เก็บค่ะ เทป้าถิ่มพี่น้อง บ่าวหนึ่งเด้อเป็นผู้บอก
โอ้ย
สุกมาทางในเบิดเลยจากมาหนึ่ง
มันๆอยู่ครับ ได้ปลาใหญ่อยู่ครับพี่น้อง
งามขนาด
พี่น้อง
หมานบ่พี่น้อง
ขอขอ
อ๋ออ๋อเงียบเงียบไปใส่เบิดหมานบ่พี่น้อง คือเงียบแท้ โอ้หมานอยู่ค่ะหมานอยู่หมานอยู่ นะเต้นดงเดงดงเดงอยู่คุณพี่น้อง
น้ำชีเลยครับพี่น้องเอ้ยปลาชีครับบนปลาห้วย
จักเส้นนี่สะดุ้งจักเส้น
เส้นเครื่องครับเส้นเครื่อง
สะดุ้งเส้นเคิงด้วยค่ะพี่น้องหมานอยู่จ้าแล้วแรงล่ะค่ะพี่น้อง
บาทสุดท้ายครับ
บาทสุดท้ายเด้อพี่น้อง บ่าวหนึ่งว่าบาทสุดท้าย
ของอีกแล้ว อ้าว ครับพี่น้องกลับแล้วครับพี่น้อง มันๆอยู่เนาะ อืม ไปครับพี่น้อง
เบิ่งผลงานค่ะพี่น้อง คลิปแรก
คลิปเนาะ
คลิปแรกของปี
คลิปแรกคลิปแรกของปีครับพี่น้อง ยกสะดุ้งครับ หมานๆพี่น้อง เดี๋ยวแรงอยู่ครับ
อ่าฝากพี่น้องเนี่ย
กระตาหมานพร้อมนะครับอ่า ก็ ฝากกดติดตาม กดถูกใจให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหนึ่งนะครับ เมื่อยแล้วครับกลับครับคลิปหน้าพอกันไหมครับสวัสดีครับ ไปพี่น้องเมื่อบ้านเออ